เออเช้าแล้วอ๋อต้าเอาไล่ต้าไปไหนอะ นานี้เห็นไอ้ต้าปะ
ไม่เห็น ไม่เห็นเลย ตื่นมา ตื่นมาก็เห็นแล้ว
เออลุงลุงครับลุงเห็นนะเออไอไอต้าเหรอไอเด็กหนุ่มใส่ชุดสีเขียวๆเหมือนกรีนกรีนแมนกรีนแลนเทิร์นนั่นเหรออ่าใช่ อ่าลุงเห็นไหมครับเห็นออกไปตั้งแต่หัวค่ำแล้วไม่รู้ไปไหนลุงเองก็ไม่ได้ถามเพราะลุงหลับอยู่แค่แบบลืมตาตื่นขึ้นมามองแล้วเห็นมันเดินออกไปก็เลยไม่ได้เรียก อ๋อโอเคครับ นานี้คิดว่าไอ้ต้าไปไหน
ไปหาผู้หญิง
เออว่ะจริงจริงจริง
มันนัดมันนัดไปหลายคนเลยด้วย
เอองั้นวันนี้เราไปหาไอ้ของกันก่อนแล้วกันเนาะจะได้ไปตามหาลูกสาวลุงแกด้วยงั้นเราไปก่อนแล้วกันเถอะเดี๋ยวไอ้ต้ามันก็กลับมา
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน ฉันจะบอกอะไรบางอย่าง
ว่า อะไร
ก่อนฉันจะพัง
อ๋อ
ขอจะขับก่อน
เอาเอารีบๆเตรียมของเลยเตรียมอันนี้เตรียมของเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
เอาไปแล้วเราไปกันดีกว่าเราออกเดินทาง
เดี๋ยวทิ้งของก่อนรอบนึง
อะไรอะทิ้งอะไรอะ
ชุดเกาะ
อ๋อเกาะหมีใกล้พังเหมือนกันขาดกางเกงไม่เป็นไรเราลุยไป ฮะอะไรใครวิ่งผ่านหน้าบ้านไม่ใช่ใครวิ่งตัดหน้า รอด้วย
เสียเวลาวิ่งเร็ว
เอ้าเนี่ยเมื่อกี้บอกจะสู้
ไม่สู้แล้วขี้เกียจ
อะไรวะเอ้ยโจรโจรอันนี้โจรด้านข้างระวัง ระวังมันเห็นแล้ว สู้มันสู้ฉันช่วยเองเอาธนูเอาลืมไปไม่มีลูก
เฮ้ย
ตีมันตีมัน บังอาจบังอาจมากไปที่ไหนก็เจอไอ้พวกนี้
เยี่ยมเยี่ยมทำงานได้ดีมากเยี่ยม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 
เขี่ยมาแล้วใช่ไหม ไปเราเดินหน้าลุยต่อ
งั้นเธอ
เราต้องไปทางนี้ถูกใช่ไหมเนี่ย
น่าจะ
เอ้าดูแผนที่ยังไงวะ อุ้ยโกเลม
วิตีมันเลย
จะบ้าเหรอ
เราสู้ไหวรู้เปล่า
เออ หน้านี้
ฮะ
อยากร้องเพลงอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
ไส้กรอกและบอลลูนนี่
ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด
ฉันว่าแล้ว
พูดเลยอยากกินปีกไก่ทอดเลย นายนี้ฉันอยากร้องนายเคยฟังเพลงนี้ป่ะ อย่าบีบต้นนมนะ
ใช่ฉันมาเห็น
เฮ้ยหมู่บ้านคนจริงด้วย
จริงด้วยว้าวยอดเยี่ยม เยี่ยมเลย
ว้าว เดี๋ยวนะตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
อุ้ยหมู่บ้าน
สวย สวยจังเลย
เดี๋ยวลองเข้าไปถามให้นะ
สวยจริงๆ
เอ
สุดยอด่มาก
อ สวัสดีครับ เออลุงครับ ลุงครับ หันมาคุยกับผมหน่อยครับ เออเออว่าไง เออผมผมเป็นนักเดินทางมามากับนักบวชเหมือนนะครับอ๋อนักนักบวชโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
เอ่อคือวันนี้ว่าพวกผมอยากถามว่าเออลุงเคยเห็นเออเด็กสาวกับเอ่อใครนะชื่ออะไรนะคนนั้น
เอ่อ
ไอเด็กหนุ่มเออ
ที่ชื่ออากะ
เออครับเอออะไรนะ เด็กสาวลุงไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ลุงเห็นผ่านมาอยู่ครู่นึง แล้วแล้วลุงเดินไปเดินมาทำไมเนี่ยลุงลุงลุงคุยอ๋อพอดีมันหนาวลุงลุงกำลังออกกำลังกายอยู่
อืม เพื่อ
มันมันจะได้อบอุ่น
อบอุ่นในร่างกายดีนะ
อ๋อโอเคเอ่อสรุปเห็นใช่ไหมครับแล้วไปทางไหนอะเออเขาเดินตีลังกากลับหลังน่ะ
ฮะ
ฮะ ก็ก็คือก็ก็คือกลับไปด้านหลังนั่นแหละ
โอ
อ๋อ โอ้เคงั้นเรากลับด้านหลังขอบขอบคุณมากครับลุงเดี๋ยวว่างๆผมมาขโมยของทีหลัง <laughs> สรุปกูเป็นโจรใช่ไหมเนี่ย โอ้ยโดนยิง นายข้ามันนายข้ามัน เราต้องรีบ
ว้าว
เรารีบไปกันต่อเถอะ
Oh my god
เฮ้ย ไหนนี่
น่าอะไรอ่ะ
มีมีไฟด้วย
มีไฟด้วยโอ้
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
โหว้าว
มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
มีอะไรทำด้วยอ่ะเฮ้ยอาจจะเป็น
ไหนลองเดินไปดูสิ
อาจจะเป็นชนเผ่าโบราณก็ได้
ชนเผ่าโบราณเลย
อูกาอูกา
ชนเผ่าโบราณเขาจะเป็นมิตรกับเราไหมอะ
น่าจะเป็นนะ
อย่าหน้าจ่าดิเอาให้แน่ มึงอยู่ สวัสดีครับ เอ่อโอ้ยมีไฟด้วยมีคนอยู่แน่เลยสวัสดีครับ มีมนุษย์ถ้ำอยู่ในนี้ปะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลเฮ้ยมีเตียงด้วยนานี่
จริงว่า
นาเอ้าทำอะไรอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นมาสักทีเหรอ
เออ ไม่มันจะฆ่าฉันมันจะฆ่าฉัน
อ๋อ เอาลูกธนูหมดอีกตาย โอ้โหยแม่ สวัสดีครับ เอ้ย เอาสวัสดีบอสเอาเฮ้ยบอสมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
Teleport warp มา
นี่เราบอสวาร์ปมาบ้าเหรอ เห็นไอ้หนานี้บอกว่านายออกมาตามหาพวกเราอะแล้วก็หายไปเลยเอาที่แท้มากบดานอยู่นี่เหรอเรามากบดานทำไมตรงนี้คือไม่มีทางไปไม่มี
ใช่
ตาหลงทาง
ที่กลับ โอเค
โอเค
จบไหม
เออพอดีว่าพวกเรามีภารกิจไปตามหาคนนะนายเห็นผู้หญิงกับผู้ชายเดินมาแถวนี้มั้งไหมเดินมาเป็นคู่เหมือนเป็นแฟนกันนะ
ว่าเห็นแต่โจรน่ะเต็มไปหมดเลยแถวเนี้ย
อ๋อเออหรือว่าสองคนนั้นโดนโจรจับตัวไปแล้ววะ เป็นไปได้
น่าจะไม่
เอาเหรอเออเพราะเมื่อกี้เราก็เดินผ่านโจรมาเออแต่เขาอาจจะโดนจับอยู่ข้างในก็ได้นะ
ไปกระทืบโจรเล่นกันมา
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
โอเค
อย่างน้อยก็ได้ของไง
แน่ใจนะ
อ๋อ
แน่ใจ
แน่ใจ
แน่ใจ แน่ใจเนาะ
เอ้ยนานี้เมื่อกี้ฉันเห็นบ้านเอสกิโมงั้นเราไปพักกันอยู่ในนั้นก่อนก็ได้เพราะนี้มันก็มืดแล้วอะ
ได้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 
เอาจริงๆทำไมเราไม่พักตรงที่บอสมันจุดไฟว่ามันน่าจะอุ่นกว่านะ
ไม่ประสบการณ์ใหม่ไงล่ะ
อ๋อประสบการณ์ใหม่เพิ่มประสบการณ์นี่เอง
เดี๋ยว เสียเวลานะ เจ้านักรบหัว
อ้าวหายไปหมดแล้ว
เจ้านักรบหัวสมองทึ่ม
บ้านเอสกิโม
ว้า ว้าวว้าว
โอ้โหลังโจรตรงหน้าเลยมึงหลบแล้วสิ
ว้าว เอ้าสวัสดีลุง ไม่ใช่
ลุงเฟรม
โอ้อุ้ยมีลุงลุงมาอยู่ในนี้เองเออว่าว่าว่าไงลุงลุงไม่รู้เรื่องลุงลุงลุงไม่เห็นลุงลุงไม่เกี่ยว เหมือนที่นี่เหมือนจะเป็นแลบทดลองอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยว ฉันจะนอนในนี้นะ
โอเค งั้น ฉันขึ้นไปนอนข้างบนนะ
ตัวเขาไปนอนที่ถ้ำนี่ที่นอนไม่ได้เอามา
ได้ได้
โอเค เลี้ยวตี นอนพื้นก็ได้จะแข็งหน่อย
อะไรแค่เฮ้ยเฮ้ยนอนหน้าหน้าบ้านเลยกู
เออ โอ้โหหน้าบ้านโอ้โหเฉียดหน้าไปนิดเดียวจัดการมาเลยบอส เออลุมมันลุมมันเข้ามาหลบข้างในเร็ว
สู้ไปสู้เลยทุกคนจะรู้นะทำได้สู้เลย
ไปแล้วกลับบ้านดีกว่าไอ้กลับไปที่เดิมดีกว่า
สู้เลยสู้
เอาเอาจะกลับไปเหรอโอเคงั้นระวังตัวด้วยพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ที่นั่นมันทั้งอบอุ่นและเย็นเย็นเย็น
โอ้โหที่นั่นทั้งอบอุ่นและเย็นเย็นด้วยนะ เย็นเย็นโอเคงั้นฉันนอนแหละ
ทางไปอยู่ไหนวะ
เอาจริงเออเออเอออะไรอะไรติดหัว
เอาจริงนะข้างหน้ามีเป็นกองเลย
เอา เอาจริงๆนะหนานี้ฉันว่านายควรจะขึ้นไปนอนข้างบนนะนายเป็นนักบวชอ่ะมันมานอนตรงนี้มันไม่ดีนะ
ไม่ใช่ตอนนี้
อ่ะแล้วแต่ ดื้อไม่ฟัง
พูดว่าไงนะ
อ๋อเปล่าไม่ได้พูดอะไรเลย
สไปแอโร่
สไปไงลูก
เยี่ย
เออเจ็บ ไปแล้ว
ที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นต้องไป
เออฉันว่าคงไม่ต้องนอนแล้วแหละมันจะเช้าแล้วนะนะ
ที่ต้อง
เช้าเหรอ
ยอมรับคำว่าเสียใจ
ใช่ออกมาเลยดีกว่า ไอ้บอสมันไปไหนแล้ววะ
แต่เจ็บที่ต้อง ว่าเขาคือคนใหม่เจ็บ
โอ้โหตกใจโจร
เอฟ บี ไอ open up
ไปแล้วทุกคน เอาไอ้บอสอะ ทำอะไรเงี้ย ไอ้บอสเอามาแล้วมาแล้ว
เป็น กระทิงบินไปบนท้องฟ้า
ป่ะสรุปเราจะไปเช็คกันที่รังโจรใช่ไหม
เราจะถล่มรังโจรเล่นกัน
ไป
ไอ้นายมีเรื่องกับใครกันนะ
โอ้ล่ะ
มาแล้วทุกคนเราจะไปถล่มรังโจรกันเราจะไปดูกันสิว่านางอยู่ในนั้นไหม
สายฝน
ไปกัน ไปกันเลย
เสียงเป็นอะไร
สายฝน สายฝน
อะไรไอ้บอสมันไปยืนสายฝนอะไรลำขอฝนเหรอ
พอดี พอดีฉันเจอยาในนั้นฉันก็เลยกินไปหนึ่งขวด
ยางย
มันเลยคึกืไปหน่อย
ด
เฮ้ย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 ไอ้นี่เนียนเออ นี่แน่นี่แน่ ตายหนึ่ง ข้างบน
กล้าดียังไง
สายฝนยังยืด
ข้างหน้ามีโจรอีก
กระทืบมันฆ่ามันเล่าให้ตาย
แน่ใจเหรอว่ามันจะจับพวกนี้มา
ไม่รู้ฆ่ามันก่อน
เอาสินะ
โอ้โอ้โหเยอะเยอะเฮล อุ้ยอุ้ยดักหน้าดักหลังอุ้ยดักดักดักทุกหนทุกแห่งโอ้มันดักเราแล้วไอ้บอสอยู่ไหนไอ้บอสทำอะไรอยู่อ๋อ
ไรประโยชน์
Headshot
ยิงธนู
ไรประโยชน์
อ๋อไอ้บอสยิงธนูอยู่
ไม่ได้ประโยชน์
บุกเข้าไปใครคือพระเจ้าเราไง
ทางเข้าอยู่ทางไหนวะอ๋อทางนี้
ไหนวะ
นี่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  ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน นานี้มีอะไรข้างบนป่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
มีมีมี มีไฟอ้า
กรีดสลั่นเลยขาไม่เออใครตีโอ้ยติดแบดโอเมน
อ้าวบอกบอกไม่ทำอะไร
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังมีอีกมันยังมีอีก ตายไม่ตายยิงมันสิมัวกินข้าว
ก็มันอร่อย
เฮ้ยข้างบนไม่เห็นมีใคร
มิ
ในกล่องในกล่องเขียนว่าสำเร็จแล้วคืออะไรสำเร็จ
สำเร็จอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองอ่านให้นะ
สำเร็จของไข่
เราได้ทำการขนนักโทษเรียบร้อย หมายความว่าไงวะ
หมายความว่าไงอ่ะ แปลว่า
ขนย้าย
ไม่
สองคนนั้น
ไง
เออก็เท่ากับว่าถอดสองคนนั้นถ้าโดนจับก็ต้องโดนย้ายไปด้วยดิ
ถูกต้องแล้วเสือ
ใช่
โอ้โหงั้นเราก็คงต้องไปตามหา
บินตามไป
ไอ้นี่ความไม่ได้เจอมึงนานความคิดไม่เปลี่ยน
กระทิงบินได้
เลอะ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เปลี่ยนนะเลอะเลือนเหมือนเดิมอีก
เย็ดโย่ฮอตโคตรเทพ
เอาละครับ เอาละครับเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราคงต้องไปตามหาสองคู่มีสามีภรรยาฟงแฟงอะไรกันให้ลุงแกเรียบร้อย
ฮะหาตะไคร้เหรอแถวบ้านกูมี
คุยกับใคร นายคุยกับใครนะ
ยุ่งอีกไอ้นี่
หาตะไคร้ใช่ไหมแถวบ้านกูมีสนใจปะล่ะ
ฟัดโรด้า